เอาเปิดราคางัวช่วงเที่ยงครับ มาเบิ่งงัวลูกพริกแดงครับตัวนี้ครับ พริกแดงทายาทเสื้อสายบอยครับแม่เพิ่นคอลายครับก็เลยไล่ตามแม่ครับ สูงร้อยสามสิบครับพี่น้องครับ อายุสิชนปีแล้วครับสิชนปีแล้วเปิดไว้ถึกๆเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับเอาหนึ่งหมื่นสี่พันพิกัดส่งไกลๆครับหนึ่งหมื่นสี่พันเด้อพี่น้องเด้อถ้าไกลอาจสิส่งบ่ได้ครับหนึ่งหมื่นสี่พันครับ เป็นงัวงามเด้อครับเด้องัวงามหนังหนาสีแดงจึงครึ่งเลยพุ่นนะต่างข้อหนาหนาเลยครับพี่น้องครับ หมื่นสี่ครับหมื่นสี่เอาหมื่นสี่ส่งไกลๆครับ เอาเป็นราคาขายเลยเด้อพี่น้องเด้อส่งไกลๆครับหนึ่งหมื่นสี่พันครับทายาทพริกแดง เสื้อสายบ่อยติดมานำเพราะว่าแม่เพิ่นข้อลายครับพี่น้องครับ สูงร้อยสามสิบบวกแล้วนี่ ว่าสีส้นปีแล้วครับหนาดีราคาเบาๆ ใครเห็นคลิปนี้ฝ่าวโทรครับพี่น้องครับฝ่าวโทรเลยเดี๋ยวบ่าวตึงฝ่าวจัดส่งครับ โทรมือนี้ส่งมือนี้ครับหูพอดีครับหูพอดี คุณนะ แถบหูดำปื้อปื้อหน้าตา โอ้ยสีแดงดีขนาดเลยหนาดีครับพี่น้องครับหนาดี หนาดีแดงดีหมื่นสี่ราคาขายเลยครับ แต่ว่าส่งไกลๆในเด้อครับหมื่นสี่ครับขายถือให้แล้วครับเอาฝ่าวตัดสินใจ จับจองเป็นเจ้าของได้ บ่ขี้ร้ายครับงัวตัวนี้โครงสร้างดีหนังหนาดี หนังหนาแห้งครับ เพศสีดำ แดงเป็นแดงครับ แดงคักแดงแน่ ลายแน่แต่ข้อซื่อๆครับ เพราะว่าเสื้อสายบ่อยติดมานำครับ พี่ <laughs> นี่ เล็บงามเล็บงามครับสะโพกดี หนังหนาดีเชื่องดีนี่เบิ่งครับ หนึ่งหมื่นสี่พันอ้าวหาใส่ได้ครับตัวใหญ่ๆจังสี่ครับ ตัวใหญ่ๆจังสี่หาใส่ได้ครับคันบ่หากระบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ สนใจฝ่าวโทรเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ครับห้ามพลาดครับ คลิปนี้ห้ามพลาดหนึ่งหมื่นสี่พันอ้าวสายบองบ่ควรพลาดครับแดงเป็นแดง แดงเป็นแดงหนาเป็นหนาหนึ่งหมื่นสี่พัน สนใจฝ่าวโทรด่วนครับพิกัดบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญบรรยากาศช่วงเที่ยง หมื่นสี่นี่คือราคาขายเลยครับ แต่ว่าส่งไกลๆล่ะครับเล็บดีแข้งขาดีหนังหนาดี เพศดำดีเชื่องดีเอามีแต่แนวดีๆ ซื้อไปกระค้ำกระคูน ซื้อไปกระค้ำกระคูน นี่อ้าวคืมแล้วคืมแล้ว อ้าวคืมแล้วกำลังแดดบัดนี้ โอ้ยเหย้าอัดลาดพี่น้องเอ้ย เหย้าอัดลาดครับเหย้าอัดลาด หูพอดีครับยกเธอเลอเลยโอ้ยลำตัวยาวๆ งัวตัวละหมื่นสี่ ได้งัวน้ำใหญ่อีกต่างหาก ฝ่าวเด้อพี่น้องเด้อเห็นคลิปนี้ครับฝ่าวโทรหาบ่าวตึ๋งครับพิกัดใกล้ๆอ้อมๆแอมๆแถวนี้แหละครับ จังหวัดอำนาจเจริญหมู่นี้แหละครับ นี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ขายด่วนครับ ขายด่วน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม